ทุกคนนี่เราอยู่ที่ขนมจีนในสวนไทยมาอยู่จังหวัดนครศรีแล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าของมาเองเลยหน้าตาดีน่ารักมากแล้วก็ดูแลลูกค้าดีมากอร่อยมากแล้วก็ลูกค้าก็มาตลอดเนาะมาตลอดเลยอย่างเมื่อกี้คนเยอะดีแล้วล่ะที่ที่พี่มาช่วงที่แบบว่าได้เห็นบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ที่สำคัญดูสิทุกคนกินเยอะมาก
ใช่
อร่อยมากอร่อยทุกอย่างเลยไหนแนะนำพี่หน่อยสิว่าอะไรถึงได้เกิด ขนมจีนในสวนขึ้นมา
อ๋อ ครับผม ก็ ส ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีนะครับผม กับผม อา อ่า อานนท์ หรือว่าชื่อเล่นชื่อน้องนนท์นะครับก็เป็นเจ้าของร้านขนมจีนในสวนนะครับปีนี้ก็เปิดมาเป็นปีที่
น้องนนท์อ่า จ้ะ
เจ็ด แล้วนะครับผม
ปีที่เจ็ดแล้วก่อนโควิดอีกเนาะ
ใช่ใช่ครับ ก่อนโควิด ใช่ครับผม
แล้วช่วงโควิดเป็นไงบ้างปิดไปเลยเหรอฮะ
ช่วง ช่วงช่วงโควิดนี่ก็ตอนนั้นประคับประคอง ก็คือมีก็คือมีบริการในส่วนของออนไลน์ครับผมก็ก็เลยแบบ
อ๋อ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  อ๋อโอเค
เฮ้ย พอประคองมา เพราะว่าเอ่อ
เออ
แล้วก็ อ่า ต้นเหตุหลัก ๆ เลยที่ได้ ที่ได้กลับมาทำ เพราะปกติเมื่อก่อนนน นนตอนเรียนจบก็ ก็เข้าทำงาน ก็เข้าทำงานออฟฟิศเหมือนกันครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
แล้ว แล้วก็ อ่า ตอนนั้นเนี่ยคุณแม่ก็บอกว่า เฮ้ย หรือว่าเรา เราแบบลอง ลองมาหาสาขาที่ทำดู เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็ตั้งแต่รุ่นคุณยายก็ขายของมา
อ๋อ
ขายของมาแต่สมัยก่อนเลยครับผม
เออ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 
ใช่ครับ ก็คุณยายเมื่อก่อนเนี่ยจะ จะเปิดขายเป็นข้าวแกง
ครับครับ
ใช่ครับจะ จะเปิดร้านขายเป็นข้าวแกง แต่พอตอนนี้คุณยายแกก็ทำไม่ไหวแล้ว แล้วก็ อ่า หลัก ๆ เลยของที่บ้านเนี่ย ก็คือจะมีอีกเมนูหนึ่งที่เป็นของ จะเป็นขนมจีน ก็คือทางภาคใต้เราเนี่ยก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้วในส่วนของขนมจีนน้ำยา
ครับ ใช่น้ำยาใต้
ใช่ครับ แต่ว่าก็สมัยก่อนจะมีแค่น้ำยาเผ็ดนะครับ ที่เป็นน้ำยาไม่ใส่กะทิกับน้ำพริกหวาน
อ่า
ซึ่ง ซึ่งเอามา เอามาทำ อ่า เอามาขายแค่
ครับ
สอง ขายแค่ สอง ตัวนั้น
อ่า
ก็ที่ร้านคุณยายก็มี สอง สอง เมนูนี้เหมือนกัน แต่ว่าของนนท์เนี่ย
ครับ
ก็คือเรามาดัดแปลงเพิ่มในส่วนของน้ำยากะทิ
อ่า
ครับผม
จ้ะ
น อ่า น้ำยากะทิตัวเนี้ยก็ ก็คือเอา อ่า เหมาะ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทานแบบรสชาติหนักๆ
อ่าอ่าเข้มข้น
อะไรประมาณนี้ ใช่
อันนี้อันนี้อะไรนะน้ำยาอะไรคล้ายๆกับแกงไตปลาเลยอ่ะ
อันนี้จะ ใช่ อันนี้จะเป็นน้ำยาเผ็ดครับผม หรือว่าเป็นน้ำยาไม่ใส่กะทิ
อ่าโอเคเพราะว่าถ้าเป็นถ้าเป็นไตปลาก็จะมีพวก
ใช่ แล้วก็ ใช่ ชุบ
ฟักทองมะเขือเป็นแกง
ใช่ จะมีฟักทอง มะเขือ แล้วก็ ใช่ครับถั่วแระ
อ่าเมื่อกี้จะพูดว่าอะไรนะอ่ะ
อ๋อ แล้วก็ตัวเนี้ยครับ ก็คือจะมีหลาย หลายจังหวัดทางภาคใต้ชื่อเรียกจะไม่เหมือนกัน
อ๋ออ่าอ่า
ครับแต่ว่าชื่อที่คนจำได้ที่สุดคือน้ำยาใต้
น้ำยาใต้
ใช่ครับ ถ้าน้ำยาใต้ signature เลยก็คือว่าจะเป็นน้ำยาที่เป็นน้ำแกงปลาเท่านั้นครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นของที่อื่นเนี่ย เขาก็จะใส่เป็นพวกลูกชิ้น
อ๋อ่
ใช ครับ จะใส่เป็นลูกชิ้น จะใส่เป็น เอ่อ พวก พวก เอ่อ ของท็อปปิงอะไรต่าง ๆ แต่ว่า
อ่าอันนี้น้ำยาใต้แล้วอันเนี้ย
ใช่อันนี้จะเป็นน้ำ อ่า จะเป็นน้ำยากะทิเลยครับก็เป็นใช่ก็เป็นน้ำยา
น้ำยากะทิจริงๆคนจะชอบนึกว่านี่คือน้ำยาใต้
ใช่ ใช่ครับผม
อ่าเพราะอันเนี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยเห็นก็อย่างนี้
ครับ
อันเนี้ยฮะแต่ของใต้จริงๆอันเนี้ยใต้แท้ๆจะเป็นอย่างนี้เลยสีแบบนี้เลยบางจังหวัดใส่ส้มแขกใช่ไหมแต่นี้ไม่ใส่นครศรีจะไม่ใส่
ใช่ครับผม ใช่อันนี้ไม่ใส่ครับ อันนี้จะเป็นแบบรสชาติ
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่ที่นี่จะเข้มข้นกว่า
จะเข้มข้นใช่ครับ
จะเข้มข้นกว่าแต่ถ้าจะอยากหวานก็มาผสมกับอันนี้ใช่ไหมอันนี้น้ำพริกใช่ไหม
ใช่แล้วก็ ใช่จะใช่ครับนี่ ก็จะเป็นน้ำพริกหวานครับตัวนั้นจะเป็นน้ำพริกหวานใช่
อ่าก็จะผสมกันอันนี้ออกจะแนวหวานหน่อยแล้วก็มีอาจงอาจารย์จ้ะ
ครับผมเพราะว่า แล้วก็หลัก ๆ เลย อ่า น้ำพริกหวานตัวนี้เนี่ย ก็คือลูกค้าเนี่ยเขาจะใช้ตัดกับน้ำยากะทิ หรือว่าน้ำยาเผ็ด
ใช่
เพราะว่าตัวนี้จะไป จะไป drop ความเผ็ด หรือว่าจะไปเพิ่มความเข้มข้นให้มันแบบรู้สึกว่ามัน
อ่าอันนี้ทุกคน
มันดูแบบเด่นขึ้นมานิดหนึ่ง
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยครับ
เลิศมากแล้วก็ที่นี่มีไก่ทอดเป็นเอ่อตับต้มเครื่องในมีเมนูที่เป็นแนะนำด้วยก็เป็นข้าวมันไก่
ใช่ ครับผม
นะครับแล้วก็อาจาดใช่ไหมอันนี้เขาเรียกอาจาดกะทิ
เอ่อตัว ตัวนี้จะเป็นผักลวกกะทิครับผม
ไหม ผักลวกกะทิแล้วจะอันเนี้ยเหมือนกันไหมไม่เหมือนสดนี่ผักสดหน่อย
ใช่ อันนี้อันนี้จะเป็นผักดองครับผม จะเป็นอ่า
ดองสด
ถั่วงอก
หลงอ่า
ถั่วงอกกับผักกาดดองครับผม
อ่าแล้วแบบคือตรงนี้ก็คือเราก็ต้องมาเช่าเองหรือว่าไงฮะอ๋อก็ซื้อเลยยึดเลยฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ยึดเป็นของเราเลยเพราะว่าเหมาะกับมากเลยกับบรรยากาศในสวนขนมจีนแล้วดังมากปังมากเพราะว่าพี่ search ขึ้นเลยค่ะเมื่อวานว่าแถวนี้มีอะไรของดีอะไรเงี้ยขึ้นตรงขนมจีนในสวนเออน่าภูมิใจมากเลยอะนะครับเลิศเลยเลิศเลยบรรยากาศดีมากแล้วก็โอ้โหสุดยอดไปในเมืองก็ไม่ไกลนะสี่กิโลเอง
ครับ สี่กิโล ใช่ครับ
พี่เดินไปมานะเมื่อวาน
อ๋อ
พี่เดินไปสะสีปราดไป ในเมืองแล้วก็ตอนตอนช่วงเที่ยงก็เดินกลับมาพักตรงเค
เข้าไปในเมืองเลย ครับ
เอฟ ซี นั่งทำงานไปนิดนึงก็เดินกลับมาก็เลยได้เห็นว่าอ๋อร้านอยู่ตรงนี้เองอยู่ใกล้ๆกับเดอะ
ร้าน ร้านอยู่ใกล้
เดอะอันเนี้ยค่ะเดอะสบายอินที่มาพักที่
ๆอ๋อ The The Spa Inn
นี่ใกล้ๆกับแม็คโครทุกคนซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆทำเลดีมากเลยเนาะทำเลทองเนาะ
ครับ ครับ
จะไปลานสกาก็ได้สนามบินกี่กิโลจากตรงนี้
สนามบินจาก จากที่นี่ประมาณ ประมาณ หกถึงเจ็ดกิโลแต่ว่าก็ก็คือจะเป็นเส้นทางที่เดินทาง
หกถึงเจ็ดกิโล
เดินทางไม่ยากครับผม
สะดวก
ใช่ครับ ก็ ก็ก็คือสามารถ
อ่าอ่า
อ่า ก็คือสมมุติว่า ถ้าเกิดว่า ลู ลูกค้าที่มาจากต่างจังหวัด แล้วก็ลงเครื่องเช่ารถสนามบินปุ๊บ
ใช่แวะกินที่นี่
ก็ก็ ใช่ครับก็สามารถที่จะวิ่งเส้นตรงมาถึงเส้นนี้เลยก่อนที่จะไป
อ่าแวะกินที่นี่ใช่เห็นไหมลูกค้ามาตลอดเลยทุกคนยิ่งช่วงเช้านั่งยิ่งเยอะแล้วเออส่วนใหญ่ลูกค้ามานี่ก็สั่งเป็นเซตได้ด้วยนี่เห็นว่านี่เป็นเซตเหรอฮะ
ออกได้ทั้งสองทาง ใช่ ๆใช่ครับผม
เป็นชุดชุดใหญ่ชุดเล็กขนมจีนพริกแกงประมาณเนี้ยฮะข้างบนทุกคน
ใช่ครับจะ ใช่ครับผมอ่าตัวขนมจีนก็จะมีเป็นชุดเล็ก
ก็จะเป็น อ่าชุดเล็กชุดใหญ่
ใช่ ชุดเล็กชุดใหญ่
นะฮะส่วนใหญ่คนสั่งแบบไหนเมนูอะไร
ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คือลูกค้าจะสั่งเป็นเซต เพราะว่าจะได้ทานน้ำยา
เออ
แล้วก็หลัก
เออ
ๆ เลยก็คือ อ่า การจัดปุ๊บ ลูกค้าเขาก็จะได้ถ่ายรูปก่อน
ใช่ มาที่นี่ก็แบบถ่ายรูปสวยลงอวดชาวโลกได้
<chuckles>
ว่ามานครศรีเนี่ยตำนานความอร่อย ร้านนี้ด้วยนะต้องมามาไหว้พงไหว้พระน้ำตกเนาะจะเข้าเมืองก็นิดนึงจะไปขึ้นเครื่องก็สะดวกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ครับผม
เอ๊ะพี่ถามว่าอะไรนะเมื่อกี้ลืมไปเลยดูซิมัวแต่เมาโอ้ที่นี่จะเป็นเครื่องดื่มสมุนไพรชาแล้วก็ครบถ้วนอยู่แล้วเนาะ
<chuckles> ครับผม ใช่ครับ
เออเออเปิดเออเปิดสิเปิด
อ๋อ อ่าที่ร้านเนี่ยก็คือจะเปิดช่วง แปดโมงเช้า ถึง บ่ายสองโมงครึ่ง โดยประมาณ หรือว่าจนกว่าของจะหมด
ทุกวัน
จะหยุดวันอาทิตย์ หนึ่ง วันครับผม
อ่าให้หยุดพักผ่อนบ้างสิแหม
หยุดวันพักผ่อนวันอาทิตย์ หนึ่ง วัน
เออพักผ่อนวันหนึ่งเนาะ
ครับผม
every Sunday นะครับก่อนที่มันจะตัดลูกเร็วให้ฝากอะไรเอาไว้แล้วก็ฝากที่เที่ยวที่กินแล้วก็ร้านเรายังไงอ่ะ
อ๋อ ได้ครับก็ก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับอ่านักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่แบบอยากจะลงมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยากจะลงมาท่องเที่ยวอยากจะลงมาสักการะองค์พระธาตุอยากจะลงมาอ่า
อ่า ครับ
ชมทัศนียภาพแล้วก็ชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในนครศรีธรรมราชของเรานี่พร้อมมากในในในส่วนของครบทุกอย่างใช่ครับ
เออ เยอะที่เที่ยวเยอะครบเครื่องมากเมืองประวัติศาสตร์พระธาตุทองคำอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับผมแล้วก็มีร้านอาหาร
เมืองศักดิ์สิทธิ์อืม
มีร้านอาหารอร่อยหลายร้านมากนะครับในนครจะเป็น
หลายร้านมากที่พลาดไม่ได้ต้องมาที่นี่นะ
ใช่แล้วก็จะเป็นอาหารทั้ง
ขนมจีน
ทั้งทางภาคใต้ของเรานี่รสชาติถือได้ว่าทุกร้านทุกร้านในนครศรีธรรมราชนี้จัดจ้านทุกร้านจริงๆ
จัดจ้านอร่อยแซ่บ คนใต้ทำถึงใจหลอยแบบก็สะใจมากขอบอกฮะแล้วนี่น้องเขามีพื้นเพแบบว่าสายเลือด
ใช่ ใช่ครับผม
ดี เอ็น เอ มาจากความแซ่บของรุ่นต่อรุ่นเลยเนาะ
รุ่นต่อรุ่น
ฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนอร่อยมากอร่อยอร่อยที่ชอบดูสิพี่ว่าจะกินนิดนึงนะดูล่อเข้าไปสิทุกคนจ๋ารสมากอันนี้ก็กินน้ำยาผสมกันจะหมดจานเนี่ยฮะเข้มข้นมากอร่อยมากอร่อยจริงๆนะฮะฝากทุกคนมานะมาพักที่นครแล้วก็มาเที่ยวมาไหว้พระเป็นสิริมงคลเนาะแล้วก็มาแซ่บที่นี่แล้วก็ไปไหนต่อก็ว่ากันไปนะฮะขอบคุณมากเลยทุกคนนะสำหรับคลิปนี้
ครับยินดี ว่ากันไป ครับยินดีครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับนี่ฮะบรรยากาศสบายๆลูกค้าเข้าตลอดตลอดนี่ฮะทุกคนเห็นไหมเราได้เจอตัวจริงๆของเจ้าของเราก็ได้แนวไอเดียความเก่งกาจนะฮะฝีมือสุดยอดอยู่ด้านหน้านี่ในสวนนครศรีธรรมราชขนมจีนในสวนขนมจีนเมืองนครทุกคนนะฮะนะฮะเนี่ยฮะเราเดินออกไปทางด้านนี้เราก็จะเจอถนนติดตรงนี้เลยทุกคนซ้ายมือก็จะไปโรงแรมแมคโครเดอะสบายอินนี่ฮะขวามือนะแต่ถ้าซ้ายมือนี้เข้าเมืองทุกคนไปโอ้ยฝนมาแล้วทุกคนจะรีบกลับบ้านกันกลับโรงแรม